ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมก็มาพบกับผมเปา TWS นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ได้มาอยู่ในเกมของ Line Ranger นะครับผมมานะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมเราจะมาต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วกันเลยดีกว่านะครับผมที่ผมบอกว่าผมจะเข้ามาทำการพัฒนา Ranger นะครับผมให้เป็นร่างนะครับไฮเปอร์นั่นเองนะครับผมและในที่สุดนะครับ Ranger นั้นก็จะสามารถพัฒนาเป็นร่างไฮเปอร์ได้แล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมก็ได้เข้าไปเก็บวัตถุดิบในส่วนของแฟรงกี้นะครับผมได้ครบแล้วนะครับนี่เดี๋ยวให้ดูกัน นี่เห็นไหมครับแฟรงกี้ผมนะครับตอนนี้ก็เก็บไว้ครบ10แล้วนะครับผมเพราะว่าตอนนี้นะครับในสเกจจุกิของเรานะครับผมก็มี Ranger แฟรงกี้นะครับผมที่ให้เราสามารถเข้ามาตามล่าได้แล้วนี่แล้วผมก็เข้าไปเก็บ Ranger แฟรงกี้ได้ครบแล้วนะครับดังนั้นนะครับผมก็เลยทำให้ผมสามารถพัฒนา Ranger นะครับผมนี่นะครับให้เป็นร่างไฮเปอร์ได้แล้วนะครับนี่ Ranger Sally แม่มดคำซุปนั่นเองนะครับผมนี่มานะครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่าร่างไฮเปอร์นะครับผมจะสามารถใช้ได้ดีสักขนาดไหนนะครับผมนี่อัพไปเลยครับผมหลังจากที่ผมกดอัพไปแล้วนะครับขอจะบอกไว้ว่านะครับ Ranger อลิสเรานะครับ Ranger ชาลีน่าผมนะครับ Ranger คาร์ดผมนะครับ Ranger แฟรงกี้ผมแล้วก็เจคอบผมนะครับก็จะหายไปเลยนะครับ5 Ranger นี้จะหายไปเลยจะกลายเป็นศูนย์นะครับเมื่อกลายเป็นศูนย์แล้ว5 Ranger นี้ก็จะหายไปเลยนะครับผมมาดังนั้นนะครับผมก็คิดดีแล้วนะครับก็เลยยืนยันเลยครับผมใช้ค่าใช้จ่ายในการอัปเกรดนะครับอยู่ที่7,500,000นะครับโอ้โหใช้เยอะมากนะครับ7,500,000นะครับโอ้โหเยอะจริงๆครับ แต่ถึงยังไงนะครับผม7,500,000นะครับผมก็ยอมเสียอยู่ดีนะนี่เพื่อ Ranger ใหม่ของผมนั่นเองนะครับและในที่สุดนะครับตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับก็เป็นร่างไฮเปอร์แล้วนะครับตื่นเต้นมากตื่นเต้นจริงๆนะครับแล้วผมก็จะเข้ามายัด กบสักหน่อยแล้วกันนะเล็กน้อยนะอันนี้แค่เล็กน้อยนะครับยัดไป2ตัวนะครับผมเล็กน้อยเล็กน้อยครับยัดไป2ตัวพอนะครับให้มาแบบว่าพอมีเลเวลบ้างนะครับนี่ตอนนี้นะครับผมเลเวลนะครับผมก็จากระดับสูงสุด140ก็เป็น150แล้วนะครับผมเพราะว่าผมยัดกบเข้าไปนั่นเองนะครับผมนี่นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เลเวลอยู่ที่131นะครับผมในส่วนของเลเวลของ Ranger นี้นะครับผมแซลลี่แม่มดคำซุปนั่นเองนะครับนี่ยัดเสร็จเรียบร้อยครับนี่พลังชีวิตอยู่ที่13ล้านนะ Ranger นี้นะครับผมความเร็วในการเคลื่อนที่อยู่ในเกณฑ์ที่3ผมเลยติดเกียร์นี้เสริมเข้าไปนะครับผมช่วยเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ได้นะครับแล้วก็ติดเกียร์นี้เน้นพลังชีวิตแล้วก็โจมตีกายภาพไปนะครับส่วนชิ้นนี้ก็เน้นโจมตีกายภาพไปเลยครับเพื่อมันเน้นโจมตีป้อมโดยเฉพาะนะครับมานะครับมานะครับมาเดี๋ยวเราจะเข้าไปเล่น PVP กันนะผมมาครับมาดูกันดีกว่าครับผม PVP ครับนี่มาครับมาดูกันดีกว่าครับว่าเราจะสามารถตีทีมไหนดีนะครับทีมไหนสามารถตีได้เราก็จะตีทีมนั้นครับทีมนี้ยังไม่ตีนะยังไม่พร้อมตีนะครับทีมนี้ยังไม่พร้อม ทีมไหนพร้อมผมก็จะตีทีมนั้นนะครับอย่างเช่นทีมนี้ก็มี Ranger บอสเนี่ยก็ยังไม่พร้อมนะครับผมเพราะว่าเขามีสกัดการ unit บินซึ่งตอนหลังวันนี้นะครับผมในโหมดของ PVP นะครับผมหลายๆคนนะครับก็น่าจะมี Ranger แบบที่เน้นสกัดการ unit บินกันแล้วนะครับผมหลายๆคนเลยแหละนะครับนี่มานะครับ เดี๋ยวมาดูกัน เอาเป็นนี่ละกันนะครับ มาดูกันคือแม้ว่าเขาจะมี Ranger ที่สามารถสกัดกั้น unit บินได้นะครับแบบที่ทุกคนเห็นเลยนะครับเขามี Ranger สกัดกั้น unit บินนะครับ แต่ว่าผมก็ยังไม่กลัวครับทำไมรู้ไหมเพราะว่าเขามี Ranger สกัดกั้น unit บินเพียงแค่ Ranger เดียวครับแต่ผมนะครับมี Ranger unit บินอยู่2 Ranger ครับเมื่อผมมีอยู่2 Ranger ครับผมก็จะย่อมได้เปรียบเสมอ ย่อมได้เปรียบครับ เรามีมากกว่าเขา1 Ranger เนี่ยนะครับนี่อุ้ยไม่ธรรมดาสุดยอดเลยอ่ะสุดยอดเลยอ่ะครับเฮ้ยสุดยอดน่ะเขาเทพกว่าที่เราคิดนะ Ranger มูนเขาเทพกว่าที่ผมคิดอีกนะ Ranger มูนเขาอะครับเทพกว่าที่ผมคิดอีกผม confirm เลยนะว่า Ranger มูนเขาเนี่ยเทพกว่าที่ผมคิดอีกนะโอ้โหเทพมากนะครับมาเทพไปไหนครับมาดูกันนะมันสามารถที่โจมตี Ranger ผมตายได้อะครับโอ้โหเท่มาก Ranger ผมได้ดูอ่อนไปเลยนะ Ranger บินผมเนี่ยดูอ่อนไปเลยนะครับแต่ว่าเราก็ยังไม่กลัวครับเต็มที่ครับผมนะครับแพ้ไม่เป็นไรครับเราเล่นขำๆนะแพ้ไม่เป็นไรครับแต่ผมว่าผมแพ้อยู่แล้ว <laughs> ผมว่าผมแพ้อยู่แล้วล่ะนะครับเพราะว่า Ranger ผมประสิทธิภาพยังแบบไม่ค่อย perfect มากมายนะครับผมเพราะว่าเราเพิ่มพัฒนาเป็นร่าง ไฮเปอร์ ได้ในเมื่อเราเพิ่มพัฒนาเป็นร่าง ไฮเปอร์ เฮ้ยเขามีสกัดการ unit บี2ตัวเลยนี่หว่ามี Ranger มูนด้วย ผมฆ่าผมผิดพลาดไปนะครับผมซิปหายครับผมคำนวณผิดพลาดไปครับ Ranger ผมป้อมผมจะแตกก่อนแล้วเนี่ยน้ำตาจะไหลแหละครับป้อมจะแตกก่อนแล้วล่ะเพราะว่าผมคำนวณผิดพลาดไปนะครับคิดว่าเขามี Ranger สกัดกันแค่ Ranger เดียวครับที่ไหนได้เขามี2 Ranger นะมีเป็น Ranger มูนด้วยนะครับผมมูนเนี่ย Ranger มูนนี้ด้วยนะครับนะครับแล้วก็เขามี Ranger มูนอีกตัวหนึ่งนะมี Ranger มูนที่ไปแบบอะไรนะมูนนั่นแหละนะจำชื่อไม่ยากขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูกันเขามีสกัดกับ unit มีอยู่2 Ranger ด้วยกันนะคือ Ranger มูน Ranger นี้นะครับผม1ตัวนะครับผมแล้วก็ Ranger นี้อีก1ตัวนะครับผมนี่สามารถสกัดกับ unit บิงได้ใช่ไหมหรือเปล่ากอกาคาสะอาเซิร์เนาะ Ranger นี้ไม่ใช่เนาะ Ranger นี้ไม่ใช่สกัดกับ unit บินนะครับผมขออภัยด้วยนะครับผมไม่ใช่ครับนะผมจะผิดพลาดเองนึกว่าใช่นะก็แรกคิดว่าใช่นะครับผมแต่ว่าไม่ใช่นะแต่เขามีแค่ Ranger เดียวเนาะคือ Ranger มูนเนี่ยแหละนะครับ Ranger เดียวไม่เป็นไรครับ ไปต่อครับไปต่อครับนี่ไม่มีสกัดกับ unit บินนะครับทีมนี้ผมได้เปรียบแน่นอนครับเพราะว่าเขาไม่มีสกัดกับ unit บินใน ผมได้เปรียบอยู่แล้วทีมนี้ผมได้เปรียบครับมาดูกันว่าผมจะได้เปรียบมากน้อยแค่ไหนครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับนี่นะครับเดี๋ยวเราจะมีการปรับเปลี่ยนเกียร์นะครับแล้วก็อัปเกรดให้กับ Ranger Sally นะครับผมเล็กน้อยนะ Sally ยูนิตบินเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะหลังจบเกมนี้นะครับรอผมสามารถตีป้อมฝ่ายตรงข้ามไม่แตกก่อนนะครับเพราะว่าเกมนี้น่ายครับเพราะว่าเขาไม่มีสกัดกั้นนะครับผมมันเข้าหาผมเลยที่ผมมียูนิตบินไงนี่นะครับโจมตีครับผมโจมตีครับ 1,560 ใช่ไหมใช้ไปครับผมใช้ครับ นี่นะครับเฮ้ยป้อมจะตายไหม โอ้เขาฉลาดนะครับทีมนี้เขาฉลาดนะเราอย่าดูถูกทีมนี้นะครับทีมนี้เขาฉลาดมากครับ ผมประมาทไม่ได้เลยนะครับผมในส่วนของทีมนี้ครับประมาทไม่ยากเพราะทีมนี้เขาฉลาดมาก นะครับ Ranger Sally ถือว่าเคลื่อนที่ได้ช้านะถ้าหากเทียบกับ Ranger เอเวิร์ดนะครับผมแต่ก็เข้าใจแหละนะเพราะว่า Ranger Sally skill มันดีกว่าเอเวิร์ดนะครับผมมันก็เลยแบบก็มีจุดด้อยแหละไม่มี Ranger ไหน perfect 100%อย่างเช่น Ranger เอเวิร์ดเห็นไหมว่าจาก skill อาจจะไม่ค่อยน่าสนใจสักเท่าไหร่ครับแต่ว่าความเร็วในการเคลื่อนที่ก็ยังเคลื่อนที่ได้เร็วเห็นไหมครับมันก็ยังได้เปรียบอยู่นะครับในส่วนนี้นะ นะครับถ้าเป็นไปได้ผมก็อย่าเอาสอง Ranger นี้มาประชันกันจริงๆนะครับถ้ามีโอกาส นะครับมานะครับมาเข้าหน้าคีย์มาดีกว่าครับเดี๋ยวเราจะมาปรับเปลี่ยนนะครับเล็กน้อยเนาะนะครับปรับเปลี่ยนเกียร์เล็กน้อยดีกว่านะครับให้มันเข้ากับ Ranger นี้นะครับนี่ นะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ว่า Ranger นี้จะเหมาะสำหรับเกียร์ชิ้นไหนดีนะครับนี่นาฬิกาถามว่านาฬิกาเหมาะไหมนาฬิกาผมว่ามันก็เหมาะนะในส่วนของนาฬิกาผมว่ามันก็เหมาะนะครับกับ Ranger นี้ค่าใช้จ่ายการผลิตแร่อากากิกิคอนนี้ก็ถือว่าน่าสนใจอยู่นะคือมันมีหลายๆเกียร์แหละครับที่ผมว่ามันน่าสนใจนะหลายๆเกียร์ที่มันน่าสนใจของ Ranger Sally เลยนะครับผมแม่มดคำยาเสน่ห์ครับหลายๆเกียร์น่าสนใจมากนะครับแต่ผมก็ไม่รู้ว่าจะติดเกียร์ยังไงดีนะครับเพราะว่ามันยากเลือกยากเกียร์นี้ก็ดีความเร็วในการโจมตีครับให้โจมตีเร็วขึ้น นะครับ หรือว่าเราจะเน้นความเร็วในการโจมตีดีครับเพราะว่านี่ความเร็วในการโจมตีอยู่ที่ 99 ความเร็วในการเคลื่อนที่อยู่ที่ 55 ซึ่งถือว่าเคลื่อนที่ได้ช้ามากแต่ถ้าสมมติผมติดเกียร์นี้ปุ๊บนะครับความเร็วในการโจมตีจะเพิ่มขึ้นทันทีนะครับแต่ว่าก็จะมีข้อเสียคือเคลื่อนที่ได้ช้าครับแต่เคลื่อนที่ได้ช้าแล้วมาทำให้โจมตีป้อมได้เร็วขึ้นครับมันก็จะได้เปรียบนะเห็นไหมครับมันก็จะแบบได้เปรียบบ้างเสียเปรียบบ้างนะในส่วนนี้นะครับผมมันก็กรีดเกียร์ได้หลายรูปแบบเนาะแล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลเลยนะครับว่ากรีดเกียร์รูปแบบไหนจะชอบนะแต่ละคนจะมีความชอบที่ไม่เหมือนกันนะครับอย่างเช่นถ้าหากเรากรีดเกียร์เน้นความเร็วในการโจมตีนะครับผมก็จะได้รับแรงโจมตี critical ด้วยนะพอในเจนี้ไปใส่ ว่องไวนะครับผมก็จะได้เปรียบเลือกที่มีแรงโจมตี critical เข้ามานะครับอย่างเช่นนี้อยู่ที่ 300% ครับโจมตี crit ก็จะสามารถ damage ได้รุนแรงขึ้นด้วยนะครับเห็นไหมครับว่ามันก็จะแบบ กรีดเกียร์ก็หลายๆรูปแบบเดี๋ยวผมจะลองกรีดเกียร์นี้แบบ critical แล้วก็เข้ามาเล่นให้ดูในเกมกันนะเดี๋ยวรอดูโฆษณาแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวดูโฆษณาก่อน โอเคครับผมตอนนี้นะครับผมโฆษณาก็จะจบแล้วนะครับผมมีแค่8วินาทีนะครับโฆษณาก็จบแล้วนะครับนี่5 4 3โฆษณาจบเรียบร้อยแล้วนะครับนี่มาครับในเวลาติดเกียร์แล้วครับผมเราจะลองปรับเปลี่ยนรูปแบบเกียร์นะครับสำหรับใครที่อยากติดตามผมสามารถติดได้นะใครที่อยากติดตามที่ผมแนะนำสามารถติดตามได้เลยนะครับติดได้เลยครับแล้วแต่นะครับแล้วแต่เลยครับ นะครับเดี๋ยวเขาจะหาว่าผมบังคับให้ติดผมไม่บังคับนะแล้วแต่ความชอบเลยนะครับอยากติดก็ติดได้ไม่อยากติดก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะแต่ละคนก็มีความชอบที่ไม่เหมือนกันนะแต่ละคนมีสิทธิ์ที่จะสามารถเลือกเกียร์ได้ตามใจชอบอยู่แล้วนะครับผมก็ไม่สามารถบังคับเนาะบังคับได้นะบอกให้มาติดเกียร์แบบผมดิอันนี้มันไม่ใช่นะผมไม่ใช่แนวบังคับอยู่แล้วนะฮะมาอันนี้แล้วกันนะได้ความเร็วในการโจมตี 81% แล้วก็ยังมีโจมตีคิดด้วยนะครับผม 228% ครับนี่ก็ทำให้โจมตีได้เร็วขึ้นเลยครับความเร็วในการโจมตีนะครับนี่เคลื่อนไหวได้ช้านะก็จะเสียเปรียบกว่าที่ความเร็วในการเคลื่อนที่ช้าแล้วนะรอบนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเสียเปรียบไปไหนนะเดี๋ยวพามาดู นะครับ มันก็จะได้อย่าเสียอย่าเลยครับไม่มีอะไรหรอกครับพี่ได้แบบ 100% perfect 100% ไม่มีแล้วครับก็อย่างที่บอกไปเลยนะครับได้อย่างก็เสียอย่างนะครับนี่ก็มีสกัดการ unit บินนะครับมี Ranger มูนอยู่ อันนี้ก็มีเป็น Ranger มูนเช่นเดียวกันครับ นี่ทีมนี้อันนี้ก็มี Ranger สกัดกั้นช่วงนี้หลายๆคนจะมีสกัดกั้น unit บินนะครับผมก็กลัวกลัวนะครับกลัวจริงนะครับไม่ใช่ไม่กลัวนะกลัวจริงๆนะครับเพราะว่าสกัดกั้น unit บินนี่แหละครับที่จะสามารถโจมตี Ranger ผมได้นี่มี Ranger มูนอยู่ นะครับการดูจากสภาพทีมนี้ผมพอจะไหวอยู่นะพอจะไหวแต่ว่าไม่อยากเสี่ยงนะ ทีมนี้นะ ทีมนี้เขาไม่มีสกัดกั้น unit บินเลยนะทีมนี้กับทีมนี้ผมมั่นใจว่าเขามั่นใจในประสิทธิภาพของเกียร์เขาหน่อย นะครับทีมนี้หวานแมวเลยครับหวานแมวเลยนะครับทีมนี้เล่นง่ายทีมนี้เล่นง่ายหน่อยนะครับทีมนี้เล่นง่ายครับเพราะว่าดู Ranger เขาก็รู้แล้วนะ เอาไปว่านะครับผม Ranger เขาสภาพนี้นะครับผมก็ ออมมือให้เขาไปหน่อยแล้วกันนะเราจะดูโฟกัสที่ unit บินผมนะครับนี่แซลลี่มันเคลื่อนไหวแค่ช้ามากสังเกตความเร็วในการเคลื่อนที่ของแซลลี่นะครับทุกคนดูนะนี่คือความเร็วในการเคลื่อนที่แซลลี่นะครับผมถือว่าค่อนข้างเคลื่อนที่ได้ช้านะครับถือว่าค่อนข้างเคลื่อนที่ได้ช้าเลยทีเดียวนะครับ นี่แซลลี่ผมนะครับ ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่นะครับนี่ โอ้ย ก็ขออภัยด้วยนะโอ้ Ranger อินุยาสาผมนี่เน้น Ranger เขาได้หมดเลยนะครับเราจะเน้นแบบเอาแซลลี่ไปนะครับนี่มาดูกัน โจมตีป้อมครับนี่ความเร็วในการโจมตีป้อมยังไม่ทันโจมตีป้อมเลยครับโดนพายุพัดกลับซะก่อนไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับเรากลับไปใหม่ได้ นะครับมาดูกันรอบนี้ถือว่าเราออมมือให้เขาก่อนออมมือไปก่อนนะครับรอบนี้เราไม่เน้นรีบจบเกมนะครับเพราะว่าเรามารีวิวในส่วนของ Ranger Sally เนาะนะครับเราเลยไม่เน้นจบเกมนะครับแต่ผมว่าผมยังไหวอยู่ นี่ไปครับค่อยๆค่อยๆไปสบายๆครับมาเราปล่อย Ranger Sally ไปนะครับนี่เห็นไหม Ranger Sally ก็จะเคลื่อนไหวแค่ช้านะครับผมเห็นไหมครับนี่ Sally จะเคลื่อนไหวแค่ช้า นะครับมันก็แบบอย่างที่รู้กันเนาะมันอยู่ที่แนวทางในการติดเกียร์ด้วยกันแล้วคนอยากให้เคลื่อนไหวกันเร็วก็จะเสียเปรียบเรื่องความเร็วในการโจมตีครับหรือบางคนนะครับติดเกียร์ให้ขึ้นที่เร็วความเร็วในการโจมตีเร็วแต่ก็จะสูญเสียเรื่องพลังชีวิตก็มีครับสูญเสียเรื่องการหลบหลีก skill ก็มีครับเห็นไหมครับมันติดได้หลากหลายแนวนะโอ้ นี่โจมตีป้อมแล้วนะครับนี่ Ranger Sally เราโจมตีป้อมแล้วนี่โหป้อมจะแตกแล้วครับนี่ ยูนิตบินนี่คือ Ranger ยูนิตบินโจมตีป้อมนะไม่ใช่ Ranger อินุยาสะโจมตีป้อมนะครับทำไมผมถึงบอกอย่างนี้ครับเพราะว่าก่อนนะ Ranger อินุยาสะนะครับหรือว่า Ranger โคนี่ผมแซมเปผมยังบุกไม่ถึงป้อมเพราะมีฝ่ายตรงข้ามมารับอยู่ด้านหน้านั่นเองนะครับ ประมาณนี้ไปเนาะประมาณนี้ไปแล้วกันนะครับผมในคลิปนี้นะครับผมที่เราได้เข้ามารีวิวในส่วนของ Ranger นะครับผมนี่ Ranger Sally แม่โมฮัมยาสเน่นะครับผมก็เอาไปว่านะครับผมค่ะเพื่อนๆชอบคลิปนี้กับผมนะครับในการที่ผมมารีวิว Ranger เนี้ยฝากกดไลค์คลิปนี้กันด้วยใครเข้ามาใหม่ฝากกด subscribe กันด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับมาดูกันว่าคลิปหน้าผมจะเข้ามารีวิว Ranger อะไรอีกนะครับแต่ว่าสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจัดลาเพื่อจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับบ๊ายบายครับเพื่อนๆสวัสดีครับ